เรามาบริหารข้อมือกันนะคะ คลิปนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคย
Great wrist strength exercise.
ทำหรือว่า ไม่ค่อยมีคนแบ่งปันนะคะท่าในการบริหารข้อมือนะคะ วันนี้เราจะมาบริหารข้อมือหนึ่งท่ากันนะคะ กำมือแบบนี้นะคะ แล้วกดลงไปที่พื้นเลยนะคะ แล้วก็ หงายฝ่ามือแบบนี้นะคะ ทำสัก10 ครั้ง กล้ามเนื้อข้อมือนะคะ หรือว่าข้อต่อต่างๆนี่สำคัญมากเลยนะคะ อย่ามองข้ามค่ะ พี่รุ้งเองก็บาดเจ็บหัวไหล่นะคะ เดี๋ยวเราจะมายืดกล้ามเนื้อหัวไหล่กันนะคะ หัวไหล่มีกล้ามเนื้อมัดเล็กๆมากมายเลยนะคะ แล้วก็หัวไหล่ทำหน้าที่เคลื่อนไหวด้วยนะคะ ข้อมือเช่นกันนะคะ อย่ามองข้ามค่ะ10 ครั้งนะคะ มีวินัยค่ะ พี่รุ้งเป็นกำลังใจให้นะคะ สุขภาพดี ไม่ได้ยากเลยนะคะ วันนี้เรามาร่วมกันออกกำลังกายน่าจะครบเซตได้นะคะ10 ครั้งพอดี มีวินัยนะคะ พี่รุ้งเป็นกำลังใจให้สนใจปั้นหุ่นทักไลน์พี่รุ้งมาได้เลยค่ะ